วันนี้จะพามาดู ตู้คอยล์เย็น ของ เชฟโรเลตแคปติว่านะครับ อันนี้เป็นรถของผมเอง เป็นรถของตัวเองนะครับ ตู้คอยล์เย็นด้านหลัง อันนี้คือคอยล์เย็นนะครับ คือสกปรกมากเราไม่เคยทำความสะอาดเลย อันนี้เพิ่งมีเวลาหรืออย่างจริงจังรถของตัวเอง ก็พบว่า คราบสกปรกเยอะมากนะครับ แล้วก็มีเศษขยะที่หนูมันคาบมากิน เศษกระดาษทิชชู่อะไรมา กินมาทำรังนะครับ นี่คือช่อง นี่คือคอยล์เย็นเลยนะครับ และนี่คือคือช่องที่อ่า blower blower จะดูดลม ผ่านคอยล์เย็นเพื่อที่จะไปออก ในช่องด้านข้าง อันนี้เป็น Captiva รุ่น สองพันสิบสอง นะครับ รุ่นเก่า ก็ไม่มีแอร์ แบบเพดานเป็นแอร์แค่ แค่ด้านข้างตรงนี้นะครับ เวลาแอร์ทำงาน ลมก็จะดูดผ่านช่องนี้ครับอันนี้เราถอดออกมา ถอดออกมาแล้ว ดูดผ่านช่องนี้ แล้วก็ใช้ คอยล์เย็นเป็นตัวกรอง กรองแล้วก็ ลมออกมาเลย ไม่มี กองกระดาษที่ปกติแล้วแอร์หน้าจะมีกองกระดาษอยู่ที่เราสามารถถอดออกมาเปลี่ยนได้ แต่ว่าแอร์หลังเขาก็ ไม่ได้ใส่ไม่ยังไม่ค่อยได้ใส่ใจตรงนี้มากเท่าไหร่ นะครับ ไม่เหมือนกับแอร์หน้า เพราะแอร์หน้าอาจจะใช้ประจำแอร์หลังอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ ก็ทำให้เกิดความสกปรกได้ง่ายครับ สะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดกันนะวันนี้สำหรับการทำความสะอาดก็เราจะใช้ไอตัวเดิมนะครับ เป็น Air Conditioner Cleansing นะครับ เราจะฉีดเข้าไปเลย แล้วก็จะใช้แปรงสีฟันเก่ามาขัด เดี๋ยวเราจะลองเปิด ลองเปิด blower ให้มันดูดน้ำยา น้ำยา ล้างแอร์เข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าแผงคอยล์เย็นสะอาดขึ้นกว่าแต่เดิมมากแล้วนะครับ เนื่องจากที่เราใช้แปรงสีฟันเก่ามาช่วยขัดด้วยนะครับ แล้วก็น้ำยา ล้างด้วยนะครับ สองอย่าง ตอนนี้ก็ดูดีขึ้นมากนะครับ ยังไงก็ ลมนี่ ยังไงแอร์ก็ต้องทำความเย็นได้มากขึ้น แล้วก็แรงลมที่เพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่า ตอนแรกนี่คือคราบ เยอะมากนะครับ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ ทีนี้เราสามารถที่จะหา กองขี้ฝุ่นมา ติดเพิ่มก็ดีนะ เพราะว่าแต่เก่าเนี่ยเขาไม่ได้มีมาให้เลยนะ อันนี้เป็นแค่ฟองน้ำ ขอบๆนี่เป็นรู ทางเข้าลมเลย เราควรจะมีตะแกรงกรองนี่ก็ยิ่งก็ดีนะครับ ติดไว้นิดนึง เอาไว้เวลา เออ ติดไว้ด้าน จะติดไว้ด้านนอกก็ได้นะครับ modify เองนิดนึงให้มีตะแกรงแล้วก็เวลาถอดล้างถอดเปลี่ยนเนี่ย มันจะได้ถอดออกจากข้างนอกง่ายๆ ไม่ต้องรื้อ เยอะครับผม ก็สำหรับใครที่เป็นรถ เอส ยู วี รุ่น รุ่น อ่า ประมาณปีเก่าๆแบบนี้ประมาณปี สองพัน สิบสอง สองพันสิบห้า อะไรประมาณนี้ คือตู้แอร์จะเป็นอย่างเงี้ยหมดนะครับ เขาอาจจะยังไม่มีมาให้ แต่รุ่นใหม่ๆผมไม่แน่ใจ นะ แต่ก็อาจจะไม่มีเหมือนกันนะครับ ก็ ตัวนี้ ปัญหาของแอร์หลักนะครับ สามารถถอดล้างได้ครับ ประมาณนี้ครับผม